สวัสดีครับผมนายวิทยาติยุทธประเทศไทยสาขาคีรีรัฐนิคมนะครับซึ่งอำเภอคีรีรัฐนิคมเนี่ยจะดูแลสาขานี้จะดูแลพื้นที่จำนวน4อำเภอ ก็คือพนมตาขุนวิภาวดีและก็คีรีรัฐ ทีนี้ในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางเนี่ยจริงๆเราเปิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2558 นะครับแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาตลอดเพียงแต่ว่าณวันนี้ เราได้มีการจัดทำรูปแบบและไม่เป็นรูปแบบและนี้เป็นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ทีนี้ในการทำทะเบียนใหม่เนี่ยแล้วก็ประกอบด้วยทางการยางได้มีประกาศให้พื้นที่ที่ปลูกยางในที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์มาขึ้นทะเบียนได้ด้วยนะครับเลยทำให้คนเข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นในการที่จะมาขึ้นทะเบียนณวันนี้ประโยชน์ที่ได้รับก็คือ หนึ่งในเรื่องสิทธิประโยชน์เกษตรกรชาวสวนยาง การทำประกัน อุบัติเหตุให้กับ ผู้ที่ขึ้นทะเบียนทุกคนไม่ว่าเป็นเจ้าของสวนยาง เป็นผู้ทำสวนเป็นผู้ชาวสวนหรือคนกรีดยางนะครับอันที่สอง การ ส่งเสริมอาชีพโดยการส่งเสริมให้เขาทำอาชีพเสริมในสวนยาง โดยมีเงินกู้ให้เป็นเงินกู้ เพื่อประกอบอาชีพเสริมรายละไม่เกิน 50,000 บาทดอกเบี้ยร้อยละ2ต่อปีนะครับ ลำดับที่3ในเรื่องของเกี่ยวกับการช่วยเหลือภัยธรรมชาติเบื้องต้นไม่ว่าไฟไหม้ไม่ว่าน้ำท่วมไม่ว่าพายุพัดนะครับต้นยางเกิดความเสียหายมากกว่า20 ตันต่อจุดก็สามารถมาขอรับเงินช่วยเหลือจากกยท.ได้ เบื้องต้นคือ 3,000 บาทต่อ1รายนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญมากๆก็คือการที่ได้สิทธิ์ในการขอทุนปลูกแผ่น ขอทุนปลูกแผ่นนี้มีข้อจำกัดว่าต้องเป็นพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ ซึ่ง การจะมาขึ้นทะเบียนได้นะครับ เกษตรกรจะต้องมีสวนยางอย่างน้อย2รายนะครับ แล้วก็เฉลี่ยต้นยางต้องมีไม่น้อยกว่า25ต้นต่อรายนะครับ การจะมาขึ้นทะเบียนจะต้องเอาเอกสารมาดังนี้นะครับหนึ่งก็คือเอกสารแสดงสิทธิที่ดิน หรือหนังสือที่แสดงสิทธิการครอบครองที่ทางราชการเอาให้นะครับ อันดับที่2ก็คือบัตรประชาชน3คือทะเบียนบ้านนะนี่คือในชุดของชุดที่มีเอกสารสิทธิ์ แต่ถ้าเป็นชุดที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ เราจะต้องเอาเอกสารเพิ่มมาอีก2อย่างเรียกว่าคบก6กับคบก7พูดให้เข้าใจง่ายๆคือหนังสือรับรองตนเอง หนังสือรับรองตนเองเนี่ยจะมีผู้ใหญ่กำนัน และพยานที่ดินข้างเคียงเป็นผู้เซ็นนะครับแล้วก็คบก7คือเอกสารที่แสดงพิกัดแปลง จับพิกัดมารอบแปลงนะครับ นี่คือในส่วนของไม่มีเอกสารที่ดิน ก็บัตรประชาชนและทะเบียนบ้านเป็นพื้นฐาน แล้วก็พร้อมด้วยคบก6กับคบก7นี่คือจุดที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์มาขึ้นครับ
ครับผม ระยะเวลาในการขึ้นทะเบียนครับ
การขึ้นทะเบียนจริงๆแล้วเราเปิดให้ขึ้นทะเบียนตลอดตั้งเมื่อที่ผมบอกตั้งแต่ปี58เป็นต้นมานะครับไม่มีการหมด
ครับ อืม
คือขึ้นได้เรื่อยๆเคยซื้อส่วนมาเพิ่มก็มาขึ้นได้เคยขายส่วนออกไปก็มาเอาออกไป
อืม ครับ
เคยปลูกยางในที่แปลงไม่ก็มาแจ้งเข้ามานะครับขึ้นได้ตลอดเพียงแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่
ครับ
ทางกยทจะเอารายชื่อที่ขึ้นทะเบียนทั้งหมดไปซื้อประกันชีวิตให้กับเกษตรกรที่มาขึ้นทุกคน
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเอารายชื่อณวันที่30มิถุนา
อืม ครับ
30มิถุนาส่วนที่คนที่มาหลัง30มิถุนาการซื้อประกันก็เป็นของปีต่อไป
เป็นของปีต่อไปที่มีการกำหนดว่าวันที่15มิถุนาสำหรับผู้ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นี้ตามนี้ไหมครับ
ครับ ตอนนี้ขยายเป็นวันที่30
ขยายเป็นวันที่30หมด
ครับ
แสดงว่าพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางสามารถที่จะยืดระยะเวลาไปจนถึงวันที่30ไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้
ครับใช่ครับ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ลงครั้งนี้แล้วฐานจะหมดสิทธิ์ปีต่อไปมันก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
หลังวันที่30มิถุนายนก็เป็นเรื่องของครั้งปีต่อไป
ปีต่อไปไม่ต้องมาขึ้นทะเบียน
อ่า
การขึ้นทะเบียนหนึ่งคน ขึ้นครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้ามีสวนยางก็แค่มาแจ้งปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงของสวนยาง
ครับ ครับ
เช่นว่าสวนยางโคนยางไม่โคนยางเขาปลูกยางไม่
ครับ
ก็มาแจ้งว่าเปลี่ยนอายุยางแล้ว
เมื่อมีการเปลี่ยนแปลง
เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเท่านั้น
ครับ
ถึงมาแจ้งนะครับ
ในกรณีที่ฐานขึ้นหลังวันที่30มิถุนายนนี้ เป็นการคาดสิทธิ์ได้มั้งไหมครับ
ขึ้นหลัง30มิถุนาเฉพาะคนที่ไม่เคยขึ้นมาก่อนเลย
สามารถที่จะขึ้นได้หลัง30มิถุนา
สามารถขึ้นได้เพียงแต่ว่าประกันอุบัติเหตุปีนี้
ไม่ได้
ไม่ทันของปีนี้
นะไปทันปี66ใช่ไหมครับ
ไปทันปีถัดไปครับ
ก็ไม่มีปัญหาสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่กังวลขนาดนี้ว่าถ้าคุณไม่มาขึ้นก่อนวันที่30มิถุนายนแล้วคุณจะไม่มีสิทธิ์ไม่ใช้
ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหาไม่ใช่ครับ
ก็อยากจะแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางทราบครับ
มีอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกว่า คนที่มาขึ้นทะเบียนกับคนที่มาแจ้งปรับปรุงทะเบียนนะแยกเป็นคนละส่วน
ครับ
แต่ณวันนี้คือเกษตรกรเข้าใจผิดคิดว่าที่มาปรับปรุงมัน
ครับ
พอกำหนดว่าวันที่15หรือ30เนี่ยคนที่ปรับปรุงมาด้วยจริงๆคนปรับปรุงทะเบียนที่ขึ้นทะเบียนไว้แล้วนะมาเมื่อไรก็ได้
ปรับปรุงได้ตลอดเวลา
ได้ตลอดเวลาครับ
ก็เลยทำให้คนมาวันเป็นพันเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับนี่คือความกังวลของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง
ใช่ครับ พี่น้องเขาก็กลัวจะเสียสิทธิ์
ครับท่านบอกว่ามีอะไรที่จะฝากให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางไหมครับ
นะครับ ครับก็พี่น้องเกษตรกรจากสวนยางนะครับ มาขึ้นทะเบียนนะครับเตรียมเอกสารมาให้ครบเพื่อไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไปวิ่งมาหลายรอบบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเอกสารแสดงการครอบครองที่ดินไม่ว่าที่ดินนั้นเป็นมีเอกสารสิทธิ์หรือไม่มีเอกสารสิทธิ์
ครับ
นะครับเตรียมมาให้พร้อมเพื่อจะได้ไม่ต้องวิ่งกลับไปกลับมา
เมื่อกี้มีปัญหาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรชื่ออะไรทักอย่างครับ
ใช่ครับแล้วก็
ในกรณีนี้ครับ
ชื่อนามสกุลถ้าเคยมีการเปลี่ยนแปลงชื่อนามสกุล ในเอกสารสิทธิ์ไม่ตรงกับบัตรประชาชนนะข้อตัว การเปลี่ยนแปลงชื่อมาด้วย
อืมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ไปให้สำคัญการเปลี่ยนชื่อหรือชื่อสกุล
อืม ครับผม
ครับเพื่อจะได้ยึดโยงกันได้ว่าที่แปลงนี้กับบัตรประชาชนใบนี้คือเจ้าของเดียวกัน
ครับผมครับขอบคุณท่านผอมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ